อาจารย์ชัยเกษมไปต่อไม่ไหวจริงๆซึ่งจะเกิดใน2เงื่อนไขนะครับคือ1สุขภาพอาจารย์ชัยเกษมหนักหน่วงมากไปต่อไม่ไหวคุณทักษิณไม่มีทางเลือกหรือ2มีพรรคร่วมรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะอาจจะอย่างยิ่งอาจจะเป็นรวมไทยสร้างชาติบอกว่าถ้าจะให้โหวตชัยเกษมไม่รับเหตุผลที่ไม่รับเพราะว่าชัยเกษมเคยเสนอแก้112ซึ่งได้เป็นประเด็นที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอแก้ แล้วสสถูกตัดสิทธิ์อาจจะถูกตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็กรรมการพรรคถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วพรรคโดนยุบไปแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดอาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาแล้วชนะนายกนี่นะครับเรื่อง112ที่แกเคยบอกว่าจะแก้ก็อาจจะเป็นประเด็นได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นช่องว่างที่รวมไทยสร้างชาติจะต่อรองได้แล้วว่าชัยเกษมเป็นได้จริงหรือเขามีมุมมองต่อเรื่อง112แบบนี้ไม่ยอมให้เป็นนายกเพราะฉะนั้นผมว่าบทบาทรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นบทบาทที่เป็นตัวแปรตัวที่2นะครับว่าถ้ารวมไทยสร้างชาติไม่เอาชัยเกษมนะครับพลิกไปโหวตให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มีโอกาสที่เพื่อไทยจะต้องยอมกลืนเลือดให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายก